Say la, lisa love me, la, lisa love me. Hey, call me la, lisa love me, la, lisa love me.
สวัสดีครับ ผมลอฟเตอร์ Love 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 ครับ ผมนะครับได้ยินมาว่าพี่ลิซ่าครับอยากกินลูกชิ้นยืนกินมากๆนะครับ ผมอยากไปซื้อที่บุรีรัมย์ให้พี่ลิซ่ากินเลยครับ แต่ผมไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยได้สูตรน้ำจิ้มบุรีรัมย์มาจากช่องนี้ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำเผื่อพี่ลิซ่าเขาจะทำกินเองที่เกาหลีนะครับ แล้วก็คนอื่นๆที่มาดูช่องผมด้วยนะครับจะได้ทำกินเองได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ รอบเลิฟๆครับ นี่นะครับลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็หอมเจียวนะครับ น้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์นะครับ ของแท้ต้องมีหอมเจียวนะครับ แล้วก็พริกป่น แล้วก็พริกไทย อ่า ผงชูรส แล้วก็แป้งมันครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิด อ่า นี่เปิดไฟ ก็ปรับเป็นอันนี้ อ่ะ ได้แล้ว ขั้นแรกเราก็ต้องใส่มะขามเดี๋ยวอันดับต่อไปใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ อุ๊ยเราจะคนให้มันละลายนะครับ เป็นน้ำน้ำตาลละลายนะครับ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือเดี๋ยวเรามาชิมรสก่อนครับนิดนึงอืม รสชาติใช้ได้ นับต่อไป ใส่เจ้านี่ มันคือหอมเจียวครับ อันนี้นะครับสูตรบุรีรัมย์แท้ๆนะครับสูตรบุรีรัมย์แท้ๆต้องมีหอมเจียวนะครับ อันนี้กลิ่นครับก็น่ากินมากๆนะครับตอนใส่หอมเจียวลงไปนะครับ มันเดือดปุดๆแล้ว ลำดับต่อไป ใส่พริก ได้ ภูเขาพริก ภูเขาพริก คนไปเลย โอ้โห น่ากินอ่ะ ต่อไปเราจะใส่พริกไทยนะครับ แป้งมันนะครับต้องคอยเติมทีละนิดละนิดนะครับ เดือดแล้วครับเสร็จแล้วครับน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์ครับ น่ากินมากๆเลย น่ากิน ต่อไปเราจะไปทอดลูกชิ้นยืนกินกันนะครับ พอเราเทน้ำมันเสร็จแล้วนะเราก็จะเอาลูกชิ้นของเราครับใส่ในตะแกรงนะครับนี่ นี่ เรียบร้อย น้ำมันร้อนนะครับ เราก็จะใส่ลูกชิ้นของเราลงไปเลยนะครับนี่ เราคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็คีบออกมาเลยนี่ ฮ่านี่สวยงาม เอ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับนี่ ทอดเสร็จทำจิ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนช่วยกันแชร์ครับแชร์ไว้ถึงพี่ลิซ่านะครับสูตรนี้แชร์ไว้ถึงพี่ลิซ่าเลยนะครับ ลูกแรกนะครับฝากถึงพี่ลิซ่านะครับ โอ้โห มันอร่อยมากนะครับ แซ่บมากว่านะครับพี่ลิซ่าชอบกิน อร่อยมากๆเลยครับ
อืม เดี๋ยวไปเรื่อย
ลูกที่สองครับฝากถึงแฟนคลับ Love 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 นะครับ อาชิบ ที่บุรีรัมย์ก็จะเสียบสามลูกแบบนี้เลยนะครับนี่ เสียบไป อืม อร่อยมากอร่อยจริงๆลูกสุดท้ายนะลูกที่สามนะฝากแชร์ไปถึงทุกๆคนเลยนะครับอืม อืม อันต่อไปนะครับเราจะลองกิน ไส้กรอกแดงในตำนานครับ ผมว่าทุก ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับอืมอืม อืมอุ้ยเอ้า อ้าว อันนั้นนะฝากถึงน้องหมาครับ
ๆอืม ทำไม
กระเด็นไปเลยทีเดียว
เช็ดทำไมอ่ะ
นี่ อร่อยมากๆเลยครับทุกคน เอ้า
โอ้แซ่บแหละคำนี้
ไม่กินได้ไหม
อืม <laughs> จะกิน
เอาไปเอาไป เอาไปซะ
ทำไมอ่ะ
เอาไป เอาไป
ชอบกินเผ็ดไง
เอาไปเถอะนะ
กินได้
เอาไปเถอะนะ ไปซะ
อะไร อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
มันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอืม
อืม สรุปนะครับว่า วันนี้ผมได้ทำลูกชิ้นยืนกิน แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดบุรีรัมย์ครับ น้ำจิ้มอันนี้นะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ ไปทำตามกันได้นะครับ หรือใครจะไปกินที่บุรีรัมย์ก็ได้นะครับ ขอบคุณพี่ลิซ่าที่เป็นแรงบันดาลใจในหลาย ๆ เรื่อง และที่ทำให้ผมทำคลิปนี้ครับ ที่สำคัญขอบคุณแฟนเพจทุกๆคนที่คอยสนับสนุนผม ผมสัญญาว่าจะทำคลิป สนุกๆขึ้นไปอีกนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดบุรีรัมย์ฝากแชร์ไปถึงพี่ลิซ่าด้วยนะครับ Love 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 ครับ
Say Lalisa love me, Lalisa love me, hey. Call me Lalisa love me, Lalisa love me, hey.